อาจจะกลับมาพร้อมกันก็ได้ค่ะ
หรือมันมารวมกันแล้ว
ข้ามมาแล้ว
เห็นช้างอยู่ สองเชือกครับที่สังเกตเห็นอยู่ได้อยู่ตรง ป่าปาล์มฮะป่าปาล์มก็ เฝ้าระวังไว้อยู่ช่วงประมาณบ่ายบ่ายสามโมงฮะพบพบเจอแล้วตอนนี้เราก็รอสังเกตการอยู่ว่าจะจะเดินทางไปทางไหนนะฮะ ก็ในพื้นที่หมู่หนึ่งหรือหมู่สอง ก็จะเป็นคืนนี้แหละครับว่าช้างจะไปทางไหนครับ
ส่วนส่วนส่วนตอนเช้าผมชาวบ้านแจ้งผมก็มาก็เห็นกำลังเดินบุก
ชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงนะฮะงดงด ออกมาหาปลาแล้วก็ทำการเกษตรนะฮะช่วงนี้เพราะว่าช้างป่าดุมากครับ มาเคยทำร้ายคนมาแล้วก็ แจ้งให้ประชาชนทราบนะครับในพื้นที่ครับ